MYKITA X Leica ผูกสวย กรอบสวย สปริงสวย กรอบแว่น MYKITA เป็นแว่นฟังก์ชันนะครับ และแว่นแฟชั่นเนาะ X กับ Leica ครับ Leica เป็นกล้องถ่ายรูประดับโลกนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เขาว่าสวยมากอันนี้คือกล่องเขานะครับ นี่เป็นระบบสุญญากาศนะครับ จะเป็นรุ่นของเขารุ่น product ต่างๆครับ แล้วก็มีลายเซ็นด้วยครับ กล่อง MYKITA X Leica ครับ ข้างในก็จะมีกันรอยแบบนี้เลยครับ ส่วนข้างในครับเขาจะมีเป็นพวก Verify พวกข้อมูลต่างๆของทาง MYKITA นะครับ เรามาถึงพระเอกครับ กรอบแว่น MYKITA X Leica ครับ นี่ นี่เลยครับ ข้างๆครับ ดีไซน์จะไม่เหมือนตัว MYKITA ทั่วไปครับ จะเป็นดีไซน์ขีดต่างๆ แล้วก็มี detail ครับ ขาครับยังคงเป็นคอนเซปต์ของเกลียว MYKITA อยู่ครับทำให้เราทำอย่างนี้ครับ กี่ครั้งก็ไม่หลุดครับ ถ้ากรอบ MYKITA เป็นสีเงินขอบครับ จะเป็นสีแดง Leica ครับ แล้วขาค่อนข้างนุ่มมากเลยครับ จมูกกับขานุ่มมาก นี่แบงค์ลองใส่ให้ดู ข้างในครับ เขาจะเขียนว่า MYKITA ขีด Leica เป็นสัญลักษณ์ที่ค่อนข้างสวยมากๆเลยครับ ด้านในกับอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ เหมือนกันครับ จะเป็นทรง aviator ครับ ข้างๆเหมือนเดิมครับ นี่ ข้างๆก็จะมี detail แล้วก็ขอบครับ ถ้าเป็นสีเงินตัวนี้จะเป็นสีแดงครับ จมูกนิ่ม ขานิ่มครับ แล้วก็บานพับเป็นเอกลักษณ์ของ MYKITA ครับ ยืดหยุ่น ตัวนี้สวยมากครับ เป็นทรง aviator ใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปที่หน้าสาขาบางนาและราชพฤกษ์ได้เลยนะครับ